ขนมปังชุบไข่ค่ะ ทอดด้วยเนย Come on. ต้องใช้เนยแล้วเพราะว่า นานละ <laughs> หลายวันละ สวยงาม ไหม้ไปหน่อย <laughs> สำหรับเช้านี้ค่ะ โอเคค่ะ สุกแล้ว <laughs> สวยงาม โอเค โอเคค่ะ <laughs> สำหรับเช้านี้ <laughs> ตอนนี้ย้ายเตามาอยู่ในห้องนี้ค่ะ กระท่อมแม่ไม้นี่จะเป็นห้องเดียว ห้องใหญ่ <laughs> อยู่ที่นี่เราก็เข้าห้องน้ำได้สบาย ประตูกว้าง ไม่มีประตู บ้านโน้นประตูมันแคบค่ะ พอดีกับรถเข็นเลยเข้าไม่ได้ นอกจากหน้าร้อนน่ะ หนีเข้าไปอยู่ในห้อง <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันพฤหัสแล้วนะเนี่ย วันนี้ลูกก็หยุดอีกหนึ่งวัน <laughs> แป๊บๆเนาะ วันพฤหัสละ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ